สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่าน มาพบกันกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ ในช่วงก่อนออกนะครับ เราจะมีสูตรมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณกันนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ ผมมีสูตร คิดคำนวณนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยมาฝากนะครับ หลักร้อยตัวนี้นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ได้สองตัวแบบนี้ทุกงวดเลยนะครับ เราจะถูกสามตัวได้นะครับ หลักร้อยต้องถูกก่อนนะครับ ถ้าหลักร้อยไม่ถูกสามตัวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะถูกได้นะครับ สูตรตัวนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ได้สองตัวแบบนี้ นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่ออกได้นะครับ ก็คือเลขสามนั่นเอง แบบนี้นะครับ อย่างงวดนี้ก็ได้เลขสามกับเจ็ดนะครับ เลขสามนะครับสาม ห้า สองก็ถูกเช่นกัน งวดนี้ก็ได้เลขสามเหมือนกันนะครับ เลขสามออกบ่อยมากนะครับ ช่วงนี้ นะครับ อย่างงวดนี้ได้แปดกับสองก็ออกไปที่เลขสองนั่นเองนะครับ แบบนี้ เลขสามก็มาออกอีกแล้วนะครับ เลขสามหลักร้อยนั่นเอง ถูกทุกงวดนะครับ ยังไม่ผิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ งวดหน้างวดที่จะถึงนี้วันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับ เลขที่เราคิดได้ก็จะเป็นเลข สี่ กับเลขแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ให้ติดไว้นะครับ สี่ กับ แปด ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเองนะครับ เรามารอผลกันนะครับ มารอผลว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เลขสองตัวนี้ จะออกในตำแหน่งหลักร้อยหรือไม่นะครับ แต่บางครั้งก็มีบ้างนะครับ อาจจะเคลื่อนไปอยู่หลักสิบหลักหน่วยก็เป็นได้ นะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ไปที่มาของตัวเลขกันนะครับ ตามสโลแกนของช่องเราเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับ และช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ห้ามนำเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ ผมจะคิดงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมให้เลยนะครับ คืองวดที่เพิ่งออกไปนะครับ ข้อมูลงวดนี้ก็ไปออกงวดหน้าวันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเอง นะครับ จุดตำแหน่งที่เราต้องจดออกมาคือรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ในการคำนวณนะครับ ไปดูที่ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับนำไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นี่คือจุดแรกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ไปดูหลักหน่วยครั้งที่สอง ของเลขหน้านะครับนำไปบวกหลักร้อยที่สองของเลขท้ายนั่นเองนะครับจำจุดไว้ให้ดีนะครับ นี่จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ เวลาไปนั่งทำเองนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขให้ทุกคนตั้งเลขสองไว้ก่อนอันดับแรก เลขสองเป็นเลขคงที่นะครับ ต้องตั้งไว้ตรงกลางทุกครั้งนะครับ แล้วเอาสี่บวกสี่ได้แปดมาตั้งตรงนี้ สามบวกหนึ่งได้สี่ก็มาตั้งตรงนี้ เลขสองเป็นเลขคงที่นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้นะครับ คงที่นะครับ จะได้ไม่สับสนนั่นเองนะครับเป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้ง ทีนี้ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับแปดบวกสองได้สิบคือศูนย์นะครับสองบวกสี่ได้หก นะครับศูนย์บวกหกจะได้หกนะครับพอได้หกแล้วนะครับ ให้ทุกคนเพิ่มไปสองแต้มจะได้แปด นะครับบวกไปสองแต้ม และให้ลบออกสองแต้มด้วยนะครับก็จะได้เลขสี่นั่นเอง นะครับทีนี้ตัวที่ออกประจำหรือว่าออกทุกครั้งนะครับ จะไม่ใช่ตัวกลางนะครับจะเป็นตัวหน้า และตัวหลังนั่นเองนะครับก็คือสี่กับแปดนั่นเองนะครับเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับเวลาไปทำเองให้ทำแบบนี้ตัวกลางจะไม่ออกนะครับออกตัวหน้ากับตัวหลังนั่นเอง วันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับก็คืองวดหน้านั่นเองฝากให้ทุกคนไว้พิจารณา นะครับนี่คือที่ไปที่มาของเลข สี่กับเลขแปดนั่นเองที่ผมได้นำมาฟันธงให้นะครับเรามารอผลกันนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผม ทีนี้เรารู้ว่าหลักร้อยเป็นเลขเด่นสี่กับแปดเรามาดูการจับคู่สามตัวกันเลยนะครับเรามาดูว่าวิธีการจับคู่สามตัวทำกันยังไงนะครับ มาฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเราจะมาดูงวดหน้าด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนนั่นเองนะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับหลักร้อยจะเป็นแปดหนึ่งสี่ นะครับตัวที่เด่นที่สุดจะเป็นเลขแปดกับเลขสี่นั่นเองนะครับหลักร้อย แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดยี่สิบห้าคู่นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปจบ เลขยี่สิบห้าชุดนี้นะครับเราตัดเหลือแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง เวลาไปจับคู่กับหลักร้อยนะครับสามตัวนี้ ก็จะได้เลขสามตัวสามชุดนั่นเองนะครับแล้วตัวที่เด่นที่สุดก็จะเป็นตัวที่เป็นเลขแปดเลขสี่หลักร้อยนั่นเอง นะครับ ทีนี้ใครที่ดูแล้วนะครับการคำนวณทุกหลักทุกตำแหน่งนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับแอดไลน์มาปรึกษากันได้ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามกันได้ หรือ ใครอยากจะพูดคุยกันเพื่อความชัดเจนก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม เรามาดูตัวอย่างการคิดการคำนวณก่อนนะครับงวดที่ผ่านๆมานะครับเราคิดกันยังไงนะครับ ทุกคนจะได้รู้จุดรู้ตำแหน่งในการคำนวณตัวเลขวันหน้าหรือว่างวดหน้าเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างจากวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเราคำนวณออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จดตัวเลขมาให้ถูกต้องก่อนรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนะครับเรียงให้ถูกต้อง สูตรของเราจะมีเลขนำโชคที่เราต้องตั้งทุกหลักก็คือเลขห้านะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับ ก็คงจะ พอจำได้นะครับเลขห้าเราต้องตั้งทุกหลักนะครับเป็นเลขนำโชคนะครับตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูจุดตำแหน่งสำคัญที่เราต้องจำนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับให้ทุกคนนะครับวงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่งจุดแรกนะครับ นำไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้ นี่คือจุดแรกนะครับจุดต่อไปนะครับไปดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะครับ ในตำแหน่งหลักสิบตรงนี้ให้นำมาบวกกันนะครับ แบบนี้ นะครับหลักร้อยนะครับจำจุดไว้ให้ดีนะครับใช้ทุกงวดคือจุดนี้ในการคำนวณตัวเลข ส่วนหลักสิบให้วงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนะครับ และดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองแบบนี้ นี่คือหลักสิบจุดที่ต้องใช้ในการคำนวณตัวเลข ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับจุดแรกและดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้รวมแต้มกัน นะครับทีนี้มาดูวิธีการตั้งตัวเลขกันนะครับ เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ดขึ้นหนึ่งมาตั้งตัวนี้ เก้าบวกสาม สิบสองก็มาตั้งตัวนี้นะครับเลขศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็สองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่งมาตั้ง เลขเก้าตัวนี้มาตั้งได้เลยนะครับสี่บวกสามได้เจ็ดมาตั้งตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับเราจะไปฟันธงหลักร้อยก่อนมาแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ ร้อยมาลัยแบบนี้นะครับหนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับห้าบวกสองจะได้เจ็ดนะครับ หกบวกเจ็ดนะครับจะได้เท่ากับเลข สิบสามก็คือสามนั่นเองพอได้สามแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับก็จะได้เท่ากับเลข หก เลขเก้าและเลขสองนั่นเองนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับบวกทีละสามนะครับแต่ตัวนี้เราไม่เอานะครับตัวที่เราบวกได้เราจะไม่เอานะครับ สาม หก เก้า สองเพิ่มครั้งละสามแต้ม นะครับฟันธงไปที่หลักร้อยนะครับหก เก้า สองนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับเรามาดูตัวเลขกันนะครับเลขห้าตัวนี้ร้อยมาลัยเป็นเลขหก เป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสองเพิ่มเป็นสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้า เลขหลักสิบกับหลักหน่วยจะมีห้าตัวนะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับสี่บวกสองได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าและเป็นศูนย์แบบนี้ ถ้าเราจับคู่กันจะได้ยี่สิบห้าชุดนะครับยี่สิบห้าชุดนะครับแต่ทีนี้เราจะตัดตัวเลขเหลือแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับเราจะเลือกมาหลักละหนึ่งตัวนะครับ เราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไปนะครับนี่คือวิธีการตัดตัวเลขนะครับแล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้นะครับไปดูที่หลักสิบก่อนนะครับจุดแรกให้เอาหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนะครับมาตั้งตัวนี้เป็นเลขเจ็ดนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับจุดแรกไปดูหลักสิบครั้งที่สองของเลข หน้านั่นเองเป็นเลขหนึ่งมาตั้งตัวนี้ แบบนี้ นะครับแต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับฝั่งหลักสิบงวดนี้จะเป็นเลขเจ็ดนะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยจะเป็นเลขห้านั่นเองทีนี้เราก็บวกร้อยมาลัยออกมานะครับอันนี้คือวิธีการตัดนะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ห้าบวกเจ็ดก็สิบสองนะครับ สองบวกสองจะได้สี่พอได้สี่แล้วนะครับเรานับนิ้วไปเลยนะครับห้าแต้มจะได้เลขเก้านั่นเองนับไปห้าหรือว่าบวกห้าเข้าไปนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยก็ร้อยมาลัยออกมาได้หกนะครับได้สิบคือศูนย์นะครับหกบวกศูนย์ได้หกนะครับนับไปเลยนะครับห้าแต้มจะได้สิบเอ็ดคือหนึ่งไม่มีตัวทดนะครับ ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกันนะครับเราจะเลือกหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ หลักสิบตัวที่ซ้ำกันก็จะเป็นเลขสี่เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับสี่แบบนี้ หลักหน่วยตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขหกนะครับจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการเลือกตัวเลขไปจับคู่กันนะครับเราก็แค่เอาเลขหกไปจับคู่เลขสี่หรือสี่จับคู่หกก็ได้นะครับเอามาวางแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับจากยี่สิบห้าชุดจะเหลือแค่ชุดเดียวแบบนี้ถ้าเราจะไปเลือก ซื้อหวยรัฐบาลเลขสี่หกแค่ชุดเดียวเป็นชุดสองตัวนะครับ ถ้าอยากจะถูกสามตัวเราก็เอาสี่หกตัวนี้ มาใส่ข้างหลัง หลักร้อยที่เราเลือกไว้แบบนี้ ทีนี้เรามาลุ้นสามตัวกันนะครับแบบนี้ ก็จะได้เลขสามชุดแบบนี้ เราคำนวณจากหนึ่งมิสิบหกมิถุนายนออกวันที่หนึ่งกรกฎาคม เห็นไหมครับสอง สี่ หก เราไปดูหลักร้อยก่อนเราฟันธงถูกต้องสี่ หกชุดเดียวที่เราคิดออกมาตัดจากยี่สิบห้าชุดถูกต้องแบบนี้ สามตัวเราถูกได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเสี่ยงโชคนะครับ เอ็น สาม เราก็ถูกสามตัวได้ นะครับต้องไปซื้อผ่านกระเป๋าตังค์นะครับงวดต่อไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็จดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องนะครับตั้งเลขนำโชคเข้าไป เลขนำโชคตั้งทุกหลักเลยนะครับก็คือเลขห้านั่นเองนะครับตั้งแบบนี้ และก็ตั้งแบบนี้นั่นเองนะครับจุดที่เราต้องคำนวณใช้จุดเดิมนะครับฝั่งหลักร้อยวงไปที่ หลักพันรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขหน้าแบบนี้ จุดต่อไปไปดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับหลักสิบเหมือนกันนะครับ นำมาบวกกันนั่นเอง นะครับฝั่งหลักสิบก็วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งจุดแรกแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าไปบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเองแบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งและหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแบบนี้ นี่คือจุดและตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับเพราะว่าเลขห้าทุกคนตั้งได้อยู่แล้วนะครับเป็นเลขนำโชคนะครับ เก้าบวกแปดสิบเจ็ดเอามาตั้งตัวนี้ หนึ่งบวกหกได้เจ็ดก็ตั้งตัวนี้ นะครับเลขสี่มาตั้งได้เลยนะครับหกบวกแปดสิบสี่ก็มาตั้งเลขสี่มาตั้ง แปดบวกศูนย์ได้แปดก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัย เจ็ด ห้า สิบสองนะครับเราจะฟันธงหลักร้อยก่อนนะครับได้สองตัวนี้สองบวกสองได้สี่นะครับเพิ่มสามแต้มจะได้เลข เจ็ดเพิ่มสามได้ศูนย์เพิ่มสามได้สามนั่นเองนะครับ เพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับแต่ตัวนี้เราจะไม่เอา ฟันธงหลักร้อยไปที่เจ็ดศูนย์สามนั่นเอง หลักสิบร้อยมาลายมาได้เก้านะครับห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับเราเรียกว่าร้อยมาลัยนะครับแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนั่นเอง หลักหน่วยก็ทำเหมือนกันนะครับได้เลขเก้าได้เลขสาม เก้า สามได้สิบสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม สามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้า ห้าเพิ่มเป็นหกจับคู่ได้ยี่สิบห้าคู่ นะครับห้ากับห้าได้ยี่สิบห้าคู่เราจะเหลือ ตัดเหลือหลักละหนึ่งตัวจะเป็นหวยชุดเดียวนะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป ตั้งเข้าไปนะเลขนำโชคนะครับตั้งเข้าไปนะครับทั้งสองหลักเลยนะครับ จุดแรกที่เรานำมาบวกนะครับฝั่งหลักสิบนะครับเราก็เลือกหลักร้อยครั้งที่สองของเลข ท้ายนั่นเองตรงนี้นะครับนี่คือจุดแรกส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับหลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้าเอามาตั้งนะครับนี่คือจุดแรก ส่วนอีกจุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ จุดนี้มีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกยกเมฆนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบซื้อหวยรัฐบาลเดี๋ยวจะบอกให้ว่า เลขห้าตัวนี้เอามาจากตรงไหนนะครับและเลขแปดตัวนี้ เอามาจาก ตรงไหนนั่นเองนะครับเราก็บวกร้อยมาลัยออกมา สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับ ถ้าเราเพิ่มไปห้าแต้มจะได้เลขสองนั่นเอง ร้อยมาแล้วออกมานะครับหก ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกแปด สิบสามนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ นะครับ เพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เก้านั่นเอง วิธีการเลือกก็เหมือนเดิมนะครับตัวไหนที่ ซ้ำกันนะครับเราเลือกออกมานะครับก็คือความหมายตัวที่ซ้ำกันจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขสี่นั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เราจะนำเลขสองมาจับสี่ก็ได้หรือว่าสี่มาจับสองก็ได้นะครับเราก็เอาฝั่งนี้มานะครับง่ายๆนะครับ เราฟันธงไปที่เลขสอง สี่นะครับไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลแค่ชุดเดียวนะครับสองตัวนะครับแค่ชุดเดียวเท่านั้นจากยี่สิบห้าชุดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลุ้นสามตัวเราก็เอาสอง สี่นะครับมาวางข้างหลังหลักร้อยทุกตัวเลยนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับและก็แบบนี้นั่นเอง ก็จะได้เลขสามตัวสามชุด นะครับไปซื้อหวยรัฐบาลนั่นเองนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ คำนวณออกวันที่สิบหกกรกฎาคมงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้สาม สอง สี่ตรงๆนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักใครหลักมันนะครับ แบบนี้สอง สี่ที่เราเลือกไว้นะครับถูกแล้วนะครับสองตัวชุดเดียวนะครับสอง สี่นั่นเองสองตัวนี้ถูกง่ายกว่านะครับเพราะว่ามีหนึ่งร้อยประตูนะครับเราถูกได้หนึ่งในร้อยนั่นเองนะครับถ้าเป็นสามตัวนี้หนึ่งในพันนะครับ แต่เราก็ถูกได้อันนี้ต้องไปลุ้นหลักร้อยกันนะครับว่าจะถูกหรือไม่แค่นั้นเอง สาม สอง สี่นั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกงวดนะครับเวลาเราคำนวณเสร็จแล้วตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้และสามตัวชุดเดียวแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับนี่คือจุดสำคัญนั่นเอง นะครับที่ผมมาทำให้ดูตอนนี้นะครับผมไม่ได้มาแนะนำหรือว่าชักชวนให้ใครไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้น ใครอยากได้สูตรไปคิดเองไปนั่งคำนวณด้วยตนเองนะครับต้องทักหาผมได้นะครับทักหาส่วนตัวได้เลยนะครับกับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องเรานะครับ หรือถ้าสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันเพื่อความชัดเจนนะครับ โทรมาพูดคุยกันได้ทักมาพูดคุยกันได้นะครับว่า สูตรพวกนี้เราจะรับกันยังไงนะครับจะส่งกันยังไงนะครับเพราะสูตรที่ส่งไปนะครับจะคิดง่ายทำง่ายนะครับจะมีความชัดเจนนะครับ ทุกจุดทุกตำแหน่งผมจะวงเอาไว้และจะบอกตัวนี้ด้วยว่าเอาตัวไหนมาเพิ่มเอาตัวไหนมาเพิ่มให้ครบนั่นเอง นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากันนะครับเราจะรู้ว่า ข้อมูลวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับในแต่ละหลักนั้นเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ เราก็ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับ หลายๆท่านก็รองวดหน้าว่า จะได้เลขตัวไหนนะครับเตรียมปากกากระดาษจดนะครับอันนี้คิดให้ดูเลยนะครับว่าในแต่ละหลักมีเลขตัวไหนบ้างนะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งไปบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขหน้านั่นเองนะครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งที่สองหลักสิบบวกกันนะครับ แบบนี้ ฝั่งหลักสิบก็วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักร้อยที่หนึ่งนะครับเลขหน้ากับหลักหน่วยที่หนึ่งเลขท้ายบวกกัน นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปหลักสิบรางวัลที่หนึ่งและสิบหน่วยนะครับครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า ผมอาจจะทำไวหน่อยนะครับแต่สูตรที่ส่งไปจะเป็นภาพนิ่งนะครับจะดูง่ายทำง่ายนะครับ ห้าบวกเก้า สิบสี่ แปดบวกสามสิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับเลขสี่ตัวนี้มาตั้งได้เลยนะครับเก้าบวกสาม เก้าบวกสี่ สิบสามนะครับ เลขสองมาตั้งเก้าบวกห้า สิบสี่อ่าทีนี้เรามาร้อยมาลัยนะครับเอาหลักร้อยก่อนนะครับเก้า หก เก้าบวกหกได้สิบห้านะครับ เพิ่มไปสามแต้มนะครับห้าเพิ่มสามจะได้แปด เพิ่มสามได้สิบเอ็ดคือหนึ่งเพิ่มสามได้เท่ากับเลขสี่นั่นเองเพราะว่าตัวนี้เราจะไม่เอา วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับหลักร้อยถ้าเราไปเลือกหวยรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่ หลักร้อยให้ติดไว้นะครับแปด หนึ่ง สี่นะครับโอกาสถูกรางวัลมีสูงมากนะครับ ไปดูหลักสิบบ้างนะครับได้เก้าได้แปดนะครับ แปดบวกเก้า สิบเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่งแบบนี้หลักสิบให้ติดไว้นะครับเลขกลุ่มนี้ หลักหน่วยสองบวกห้าได้เจ็ด ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับเก้าบวกเจ็ด สิบหก หกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับจับคู่ได้ยี่สิบห้าคู่ ยี่สิบห้าคู่ก็คือเลขที่ผมจับคู่ให้นั่นเองนะครับ แปด หนึ่ง สี่นะครับ อันนี้เราเน้นให้แล้วนะครับแปดกับสี่เป็นตัวที่น่าจะออกที่สุดนะครับยี่สิบห้าคู่ชุดนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นั่นเองนี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆขึ้นมานะครับผม แต่ทีนี้เลขทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจะไปเลือกทั้งหมดมันเยอะมากนะครับเราต้องตัดให้เหลือแค่ชุดเดียวก่อนนะครับเลขหลักสิบหลักหน่วยเราจะเหลือแค่หลักละหนึ่งตัวเท่านั้น เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์จะเลือกตัวไหนดีนะครับ เราก็ตั้งเลขห้าเข้าไป เลขนำโชคของเรานะครับตั้งเลขห้าเข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับ ฟังหลักสิบนะครับจุดแรกเรานำเลขหลักร้อยครั้งที่สองมาตั้ง ตรงนี้ นะครับ แล้วฟังหลักหน่วยจุดแรกนำหลักสิบครั้งที่สองมาตั้งก็คือจุดนี้มาตั้งแบบนี้ นะครับแต่อีกตัวหนึ่งนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาวางอีกตัวหนึ่งให้ครบนะครับเราจะได้บวกร้อยมาลัยได้นะครับอีกตัวหนึ่งบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้ม จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวที่ซ้ำกันฟังหลักหน่วยเช่นกัน เรามาจับคู่ก็จะได้เลขสองตัวแค่ ชุดเดียวนะครับไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ ถ้าอยากจะถูกสามตัวเราก็เอาเลขชุดเดียวที่เราคิดได้ มาวางข้างหลังหลักร้อยตัวนี้ก็จะเป็นเลขสามตัวสามชุดนั่นเอง นะครับผม สนใจนะครับอยากได้สูตรไปนั่งคิดเองทำเองนะครับก็แอดไลน์มาหาผมได้นะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับหรือถ้าอยากจะให้ชัดเจนก็โทรมาคุยกันได้เช่นกัน นะครับนี่คือข้อมูลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครมองเห็นนั่นเอง นะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับแบบรู้ที่ไปที่มานะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วยนั่นเอง จะมีบอกไปด้วยทำเองคิดเองได้ทุกงวดนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับท้ายสุดและสุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับสูตรดีๆกับทางช่องเรานะครับสวัสดีครับ